สวัสดีครับ วันนี้จะมา <coughs> อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ Roland Men <coughs> Roland Men นะครับครีมเปลี่ยนสีผม ตอนนั้นรีวิวไปตอนผมยาวถูกปะก่อนที่เราจะไปตัดผม เราก็ใช้ตัวนี้เป็นเปลี่ยนสีผมนะครับ เป็นนี้เป็นแบบหลอดนะครับ อันนี้เพิ่งไปตัดผมมา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าว่ามันขาว นะครับฝั่งเนี้ยเห็นปะ อันนี้มันขาว เห็นปะ มันจะขาวๆนะครับ คือเพิ่งไปตัดมาได้ประมาณ 3-4 วัน เดี๋ยวเรามาลองว่ามันจะติดดีไหม แน่นอนนะครับ เขามี <coughs> หวีตัวนี้ให้ นะครับ <coughs> เราก็บีบ น้ำยานะครับครีมน้ำยา ฝั่งหนึ่งเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น สี แบบนี้นะครับ ปั๊บ เราจะมาทดลองว่ามัน <coughs> ผมสั้นเนี่ยมันติดไหม นะครับเดี๋ยวดูว่าต้องใช้กี่รอบ เน้นเร็วๆ อาจจะมองก็ตรงนี้มันเป็นกระจก นะครับ คือปัญหาที่เคยเจอก็คือว่า ผมงอกเนี่ย ผมเนี่ยมันงอกตั้งแต่ยันรากนะครับ ก็คือมันขึ้นมาใหม่มันก็งอกแล้วอะนะครับ มันเลยทำให้ว่าถ้าสมมติว่า เราไปตัดผมมาแล้ว แล้วเรา <coughs> มาใช้ครีมปิดผมขาวเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ ที่เป็นแบบซองอะมันไม่ค่อยติดนะครับ ไอ้พวกที่สั้นๆที่เป็นตอนที่มันเพิ่งขึ้นอะ มันก็จะไม่ค่อยติด อันนี้ผมก็จะใช้แค่หวีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ลืมว่าปกติจะใช้ถุงมือด้วย นะครับ เดี๋ยว ผมใช้หวี ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมใส่ถุงมือ ลองขยี้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะติดดีแค่ไหน นะครับ ก่อนทำก็คือสระผมก่อนนะครับ แล้วก็ รอให้ผมแห้ง เราค่อย ใส่น้ำยาตัวนี้ ผมว่าจะใส่แค่รอบเดียวอะเพราะว่าผมมันสั้นอยู่นะครับ หลอดเนี้ยผมใช้ประมาณ 3-4 ครั้งแล้วยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะใช้ถุงมือ ถุงมือนี่ <coughs> ถุงมือยางนะครับ ใช้แล้วก็เก็บไว้ ล้างก่อนล้างนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการ ขยี้ เพื่อให้ครีมมันทั่ว เพราะว่าปัญหาที่เคยเจอก็คือว่า ไอ้ที่มันสั้นๆเนี่ยเพิ่งตัดตรงเนี้ยอย่างพวก ตรงข้างใบหู พวก จออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่รอบนี้ไม่รู้มันจะติดดีแค่ไหน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่ เสร็จแล้วนะครับ ตอนที่แบบสระแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะ ว่ามันดีไหม นะครับ ว่ามันติดโอเคไหม ก็นี่มันเล่าให้ดู ภาพมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกเนาะ โอเค สวัสดีครับ หลังจาก ใช้โรแลนนะครับ ปิดผมขาว คือมันก็พอได้นะ ไอ้ตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ทั่วถึง แต่ข้างบนเนี่ยโอเค แน่นอนดำ ดำสนิทนะครับ ก็คือติดดีนะครับ ผมที่มันยาวๆเนี่ยติดดี แต่ไอ้ผมที่แบบ ตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมมันจะมีเงาขาวๆอยู่เห็นปะ นะครับ มีไฟสะท้อนขาวๆ มันยังมีขาวๆอยู่ นะครับ แต่ก็ถามว่าพอได้ไหม พอได้ครับ ก็ทำให้แบบองค์ประกอบรวมเนี่ยของกระบาลเนี่ย มันดูดำขึ้นทันทีนะครับ จากการใช้โรแลน เมนนะครับ เปลี่ยนครีมเปลี่ยนสีผม ที่ผมแนะนำไป นะครับ เป็นแบบกล่องเนาะลองดู เพราะผมเคยทำคลิปหนึ่งแล้วนะครับ แต่คลิปนั้นเป็นผมยาว อันนี้ผมมันสั้น พอได้อยู่ครับ พอได้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMIN TV ด้วยครับ สวัสดีครับ